รามเกียรติ์ ฉบับรัชกาลที่ 1 ตอนที่ 5 ณ เมืองไกยเกษ ท้าวไกยเกษได้ทรงพระสุบิน โหรทำนายว่า พระองค์จะได้ผูกมิตรกับท้าวอัชบาล กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะ จึงส่งนางไกยเกษี พระราชธิดาไปที่กรุงศรีอยุธยา ท้าวอัชบาลก็จัดงานแต่งให้นางกับท้าวทศรถ พระราชโอรส พร้อมกันกับนางเกาสุริยา และนางสมุทรเทวี วันหนึ่งท้าวอัชบาลไปพบพรานป่าแบกเนื้อทรายมา จึงขอแลกชีวิตของตนกับเนื้อทราย ทรงอธิษฐานว่า ด้วยบุญกุศลของข้าในครั้งนี้ ขอให้ข้าตายอย่างไม่เจ็บปวดเถิด แล้วให้พรานป่ามาเชือดเนื้อตนไปแทน พระองค์ก็สวรรคต ท้าวทศรถได้รบกับยักษ์ประทูตทัน พญายักษ์ได้แผลงศรต้องเพลารถหัก นางไกยเกษีก็อธิษฐาน แล้วสอดแขนเข้าไปแทนเพลารถ ทำให้ท้าวทศรถฆ่าประทูตทันได้สำเร็จ